วีดีโอชุดนี้นะครับเป็นการติดตั้งรถฮุนไดนะครับ ตัว VIP นะครับ Grand Starlet ครับ ฟังก์ชันการทำงานก็จะแบ่งออกเป็น 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบรีโมทคอนโทรลนะครับดังภาพนะครับ ระบบรีโมทคอนโทรลนะครับ สั่งกดรีโมทคอนโทรล1ครั้งครับ ดูนะครับกดแล้วนะครับ ประตูทำการเปิดครับ กดรีโมทอีกครั้งครับ ประตูทำการปิดครับ ฟังก์ชันที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการสั่งงานด้วยระบบคลิกมือนะครับ พอเราคลิกมือ1ครั้งครับ ประตูทำการเปิดครับ คลิกอีกครั้งครับ ประตูทำการปิดครับ นะครับ ต่อไปเราจะไปดูเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับของประตูเราคลิกประตูเปิดอีกครั้งครับประตูทำการเปิดนะครับดังภาพ เส้นเซ็นเซอร์นะครับจะเป็นเส้นยาวตั้งแต่ด้านบนนะครับ ยันจดด้านล่าง นะครับผมเป็นเส้นยาว เราจะมา test เรื่องของเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับคลิกประตูปิดครับ โดนแขนครับ ประตูทำการถอยครับ โดนตรงไหนก็จะเด้งกลับตรงนั้นครับตั้งแต่เส้นยาวเราจะมาดูด้านบนครับ ด้านบนโดนนิ้วครับ ปึ๊ก ประตูทำการถอยกลับครับ นะครับผม ด้านล่างครับโดนหัวเข่าครับ ประตูทำการถอยครับ นะครับผมเราจะมาดูฟังก์ชันที่3นะครับ คือฟังก์ชันนะครับในการสั่งงานด้วยผู้ขับนะครับ ของผู้ขับครับเช่นกันครับ ตรงผู้ขับนี่จะมี2สวิตช์ด้วยกันนะครับจะมีเรื่องของการตัดปุ่มกล่องนะครับว่าในกรณีฉุกเฉินนะครับตัดไฟปุ๊บไฟก็จะหายสามารถที่จะเปิดประตูได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับผม กดอีกครั้งครับ มีไฟครับแสดงว่ากล่องทำงานนะครับ กดปุ่มสวิตช์มือครับคำว่า Open ครับ ประตูทำการเปิดครับ กด Close ครับ ประตูทำการปิดครับ ครับผม ทั้งหมดนะครับเป็นการติดตั้งประตูสไลด์นะครับของ Hyundai H1 นะครับรุ่น VIP Grand Starlet นะครับ พร้อมระบบเซ็นเซอร์กันหนีบครับ จบการรายงานครับผม